ช่วงหอกระจายข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้สบายดีทีวีเราขอชวนแฟนรายการที่รักทุกท่านไปคลายร้อนกันในกิจกรรมสบายดีทีวีตอนหนีร้อนไปพึ่งเย็นกิจกรรมสันทนาการผ่อนกายคลายร้อนสำหรับสมาชิกครอบครัวเพลงสบายดีทีวีเพียงตอบคำถามว่าคุณอยากชวนศิลปินอาสยามคนใดหนีร้อนไปพึ่งเย็นที่ไหนเพราะอะไรส่งคำตอบร่วมสนุกทาง SMS มาที่ 4747700 หรือโพสต์ลงบนไทม์ไลน์ของ Facebook สบายดีทีวีและ #สบายดีทีวีส่งได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 มีนาคมประกาศรายชื่อผู้โชคดี 10 ท่านในรายการบุษบาวาไรตี้ 31 มีนาคมนี้ใครอยากจะหนีร้อนไปพึ่งเย็นไปโอบไหล่ใกล้ชิดกับศิลปินคนโปรดและบีเจจากช่องสบายดีทีวีแบบฟรีๆอย่ารอช้ารีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ มาต่อกันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดเพลงเจ้าชู้ก็รู้ตัวของเวสป้าสยามผู้ชายที่มากความสามารถทางด้านดนตรีซึ่งเพลงนี้เวสป้าได้ถ่ายทอดมุมมองเรื่องราวของความเจ้าชู้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายที่หลายคนมองว่าไม่ดีแต่จริงๆแล้วเขาหรือเธออาจยังไม่เจอคนที่ถูกใจเมื่อวันหนึ่งได้มาเจอคนที่ใช่คนเจ้าชู้จึงรู้ตัวว่ารักอีกทั้งเพลงรักเพลงนี้ยังเพิ่มความเข้มข้นด้วยดนตรีในสไตล์ป๊อปร็อกเข้าไปอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมแฟนเพลงของเวสป้าสยามสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงเจ้าชู้ก็รู้ตัวได้ทางช่องสบายดีทีวีและ YouTube อาสยามมิวสิกค่ะ
คนที่เจ้าชู้หลายใจ วันนี้เป็นคนใหม่ เททุ่มใจให้เธอ คนที่เจ้าชู้ วันนี้พบเจอ
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ